อาจารย์ไป อยากได้มาเลี้ยงที่บ้านสักตัวเลยเอาตัวเล็กๆก่อน <laughs>
ค่ะกำลังจะบอกเลยว่าพื้นที่ไม่น่าจะพอแต่ไปตามรอยคุณมะเดี่ยวกันได้นะคะส่วนใครกำลังอยากทานกาแฟแต่ว่าไม่อยากทำลายสุขภาพติดตามได้เลยนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่ๆทั้ง 3 ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ใครที่เป็นคอกาแฟ ร่างกายต้องการคาเฟอีนทุกวันเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าขวัญมีอีกหนึ่งทางเลือกดีๆ มาแนะนำกันค่ะ เป็นกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงนะคะ ที่ต้องบอกว่าทั้งหอมอร่อยนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากสมุนไพรมากถึง 14 ชนิดเลยนะคุณผู้ชม แล้ววันนี้ขวัญอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ ที่จะมาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมนะคะ ต้อนรับคุณเล็กเจษฎาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาครั้งแรกทันทีนะครับคุณขวัญนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าสำหรับใครที่เป็นคอกาแฟ และชอบดื่มกาแฟนะครับผมวันนี้นะครับเป็นสินค้ากาแฟ DEE COFFEE นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้นะครับ การดื่มกาแฟเนี่ยอันดับแรกคือเรื่องของรสชาติครับ ตัวนี้จะได้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อมนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มันจะมีความต่างนะครับจากกาแฟทั่วๆไปนะครับ ก็คือเราจะใส่กาแฟแบบไม่คั่วครับ ซึ่งกาแฟแบบไม่คั่วตัวนี้นะครับมันจะได้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อมกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับแล้วเราก็ยังมีสารสกัดอื่นๆ มากถึง 14 ชนิดนะครับ ตัวนี้นะครับผมเพิ่มความมั่นใจด้วยเครื่องหมายนะครับผมสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพนะครับ ผ่านเกณฑ์เรื่องของค่าน้ำตาล
ว้าว
ผ่านเกณฑ์เรื่องของค่าไขมัน แล้วก็ผ่านเกณฑ์เรื่องของโซเดียม ใครที่รักสุขภาพอยากดูแลสุขภาพต้องจัดเลยนะครับ วันนี้สำหรับกาแฟ DEE COFFEE ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอล
พี่เล็กมาทั้งทีวันนี้นะคะ
ครับ
ต้องมีโปรโมชั่นดีๆแน่นอน
ใช่ครับ เจ้าของแบรนด์มาทั้งทีนะครับผมขอจัดโปรโมชั่นแบบสุดๆ
ค่ะ
แบบจัดเต็มเลยครับ
นี่
วันนี้นะครับจะได้รับกาแฟ DEE COFFEE ไปนะครับผมทั้งหมด 2 ถุงใหญ่นะครับผม 1 ถุงของเรานะครับบรรจุทั้งหมด 20 ซองนะครับแล้วก็แถมเพิ่มอีก
ค่ะ
2 ถุงใหญ่ครับรวมเป็น 80 ซองแล้วนะครับแต่ถ้าใครโทรด่วนโทรทันตอนนี้นะครับผมแถมเพิ่มให้อีก 100 ซอง โปรโมชั่นตามหน้าจอเลยนะครับผมทั้งหมด 100 ซองจากปกติ 6,900 บาท วันนี้นะครับพิเศษมากๆจ่ายเงินเพียง
ค่ะ
1,090 บาท ย้ำนะครับ 100 ซอง 1,090 บาท ตกเฉลี่ยซองละ 10 บาทนิดๆ ทานได้ยาวนานถึงประมาณถึง 3 เดือนกว่าๆด้วยกันนะครับรีบโทรด่วนตอนนี้เลยนะครับผมที่เบอร์
ค่ะ
020968777 020968777 หรือ LINE @mvmall1 นะครับ @mvmall1 นะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศหรือใครถ่ายไม่ทันแนะนำให้สแกน
ค่ะ
QR code หน้าจอได้เลยนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับการที่ผมทำกาแฟตัวนี้นะครับมาจากจุดเริ่มต้นก็คือมาจากตัวเองด้วย แล้วก็ส่งต่อสุขภาพดีๆให้กับคนที่ผมรักก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ค่ะ อ๋อดีจังเลย
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ผมต้องบอกก่อนว่าที่บ้านผมเนี่ยทำอาชีพสวนกล้วยไม้ ผมเห็นภาพเนี้ยคุณพ่อผมทำงานตั้งแต่ผมอายุเด็กๆครับทุกวันนี้อายุ 40 กว่าท่านก็ยังทำงานแบบนี้นะครับผมแต่ทุกวันผมเชื่อว่าทุกบ้านต้องเจอกับปัญหาอย่างที่ครอบครัวผมเจอนะครับก็คือการที่ทานกาแฟในสมัยก่อนอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นพวกใส่กาแฟใส่นมใส่ครีมเทียมใส่น้ำตาล
ค่ะ น้ำตาลเยอะ
ใช่แล้วผมก็ทราบว่าทุกๆคนนะครับผมใครที่ติดหวานเนี่ยมันเลิกไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วก็โทษของการกินน้ำตาลเนี่ยนะครับถือว่ามันเป็นพิษภัยร้ายแรงมากๆนะครับผมสำหรับสุขภาพใครที่อยากจะดูแลสุขภาพงดหวานได้ต้องงดนะครับแต่ถ้าใครงดหวานไม่ได้ต้องตัวนี้เลยนะครับผมเพราะว่ากาแฟ
จริงค่ะ
DEE COFFEE ของผมนะครับเป็นสารสกัดนะครับผมที่ดีนะครับอย่างกาแฟตัวนี้เป็นกาแฟอาราบิก้านะครับที่นำเข้ามาจากประเทศสเปนนะครับเป็นกาแฟที่มีค่าคาเฟอีนที่ต่ำแต่คุณภาพสูงนะครับและเราก็ใส่ใจนะครับเรื่องของกาแฟอีกหนึ่งตัวก็คือเป็นกาแฟแบบไม่คั่วนะครับซึ่งกาแฟแบบไม่คั่วตัวนี้นะครับมันมีส่วนช่วยกับร่างกายของเราเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ช่วยนะครับเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมีสารสกัดนะครับใครที่ถ่ายยากนะครับตัวนี้มีสารสกัดของผงไซเลียมฮัสถั่วขาวส้มแขกและที่สำคัญมากๆนะครับตัวนี้เรามีคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม
ค่ะ นี่ ค่ะ โอ้โฮ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยครับ ว่าคุณพ่อคุณแม่ผมดื่มแล้วนี้เรามีเครื่องหมายนะครับสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพด้วยนะครับผ่านเกณฑ์มาตรฐานใครที่ใส่ใจเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมดื่มแล้วนะครับอายุท่าน
ค่ะ
74 นะครับทุกวันนี้ยังทำงานได้อย่างแข็งแรงมากๆ
หายห่วงเลย
ใช่ครับผมคุณแม่ผมก็อายุ
<chuckles>
72 นะครับก็อยากจะส่งต่อสุขภาพดีๆแบบนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนนะครับทีนี้นะครับเรามาดูนวัตกรรมของกาแฟของ DEE COFFEE ตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่ดีและก็ทันสมัยที่สุดนะครับ
ค่ะ นี่ ค่ะ
ปกตินะครับกาแฟทั่วๆไปต้องชงในน้ำร้อนใช่ไหมครับแต่ตัวนี้นะครับสามารถชงในน้ำอุณหภูมิปกติได้ผมอยากให้คุณขวัญจับให้หน่อยว่าน้ำปกติใช่ไหม
เอามา อันนี้คือน้ำปกติ
ใช่ครับผม
ไม่ร้อนไม่อะไรเลย
ไม่ร้อนนะครับแต่ตัวนี้นะครับผมนี่นะครับ แค่เขย่านะครับ
โอ้อย่างนี้ได้เลยเหรอคะ
แล้วก็ละลายแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือนวัตกรรมของสเปรย์ไดนะครับผมอยากให้คุณขวัญชิมนิดนึงครับผม
ดีจัง อ๋อ นี่ อันนี้แบบร้อนแบบชงร้อน
ใช่ครับ อันนี้ผมชิมแบบอุณหภูมิปกตินะครับ
ค่ะ คือหลายคนอาจจะสงสัยว่ากาแฟทางเลือกแบบนี้มันจะเหมือนกาแฟธรรมดาไหมพี่เล็กหลายคนกังวล
ใช่ ใช่ครับ
อร่อยไม่อร่อยชิมให้
อร่อยไม่อร่อยชิมนะครับ
อืม
ตัวนี้นะครับ
หอมมาก
ใช่ครับผม
หอมมาก
หอมมากแล้วก็ได้รสชาติอร่อยเข้มข้นนะครับวันนี้โปรโมชั่นสุดคุ้มมากๆนะครับจะได้รับกาแฟ DEE COFFEE ไปทั้งหมด2ถุงใหญ่
ค่ะ
แล้วก็แถมเพิ่มอีก2ถุงใหญ่แต่ถ้าโทรทันด่วนตอนนี้นะครับรับเพิ่มอีก1ถุงรวมทั้งหมด100ซองนะครับผม
โอ้โห
จากปกติ 6,900 บาทวันนี้พิเศษนะครับจ่ายเงินเพียง 1,090 บาทเท่านั้นนะครับย้ำเลยครับ 020968777 หรือ LINE @mvmall นะครับผมและอันนี้ผมก็ยังส่งต่อสุขภาพดีๆแบบนี้ให้กับป้าแมวด้วยนะครับซึ่งป้าแมวถือได้ว่าเป็นคนสูงวัยที่อยู่คนเดียวทุกคนการที่เราอยู่คนเดียวแบบนี้นะครับเราต้องดูแลสุขภาพอย่างมากนะแต่ก่อนเนี่ยป้าแมวก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแต่หลังจากที่ท่านได้ดื่มตัวนี้แล้วนะครับผมทุกวันนี้ใช้ชีวิตแบบ
ค่ะ อ๋อ อืม ใช่ ค่ะ อืม
happy มากนะครับ
นี่คล่องตัวเลย
ก็เลย ใช่คล่องตัวเลยก็อยากจะส่งต่อสุขภาพดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนนะครับ
ค่ะ
ย้ำนะครับว่าตอนนี้สายเข้าเยอะมากนะครับเหลือแค่ 25 เซตสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่เป็นคอกาแฟนะครับผมโปรโมชั่นหน้าจอเลยนะครับสำหรับวันนี้กาแฟ
อืม
DEE COFFEE นะครับโปรโมชั่นของเรานะครับซื้อ2ถุงใหญ่นะครับแถมเพิ่มอีก2ถุงใหญ่รวมทั้งหมดเป็น80ซองแล้วนะครับและก็25ท่านสุดท้ายต้องรีบโทรด่วนตอนนี้ครับจะได้รับเพิ่มอีก1ถุงใหญ่รวมทั้งหมดนะครับเป็น100ซองจากปกติ
ค่ะ
6,900 บาทวันนี้พิเศษนะครับจ่ายเงินเพียง 1,090 บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะครับ100ซอง 1,090 บาทตกเฉลี่ยวันละแค่10 บาทนิดๆกับสุขภาพที่จะได้รับนะครับผมรีบโทรด่วนตอนนี้เลยนะครับที่เบอร์
โอ้โฮ ค่ะ
020968777 020968777 หรือ Line @mvm1 นะครับ @mvm1 หรือสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอได้เลยนะครับย้ำนะครับ100ซอง 1,090 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผม
นี่นะคะวันนี้ขอบคุณ DEE COFFEE ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะกับอีกหนึ่งทางเลือกดีๆสำหรับคอกาแฟห้ามพลาดเลยทีเดียวรีบโทรกันนะคะยังไงก็ฝากพี่ๆทั้ง3คนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ท่านใดสนใจรีบโทรได้เลยนะครับ
ปิดท้ายวันนี้ลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพวินาทีชีวิตนะคะเจ้าของสุนัขเนี่ยเขาเดินข้ามฝายน้ำล้นสุนัขเดินตามสุนัขถูกน้ำซัดตกลงไปค่ะเจ้าของกระโดดลงไปช่วยเกือบเอาตัวไม่รอดแต่ชาวบ้านไปช่วยเหลือคนเอาไว้ได้ส่วนชะตากรรมของสุนัขยังไม่ทราบทิ้งท้ายด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ